นี่คือภาพที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ไม่มีมนุษย์คนใดเคยเห็นมันมาก่อนในประวัติศาสตร์ เรดาร์ตรวจจับไม่ได้ มันมาพร้อมกับความเงียบ ไร้เสียง ไร้เงา ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านบอดสนิท ฟอร์โด นาตานส์ อิสฟาฮาน ฐานนิวเคลียร์ลึกสุดของอิหร่านถูกทุบในพริบตา ด้วยระเบิดที่ไม่เคยถูกใช้มาก่อนในประวัติศาสตร์ นี่คือปฏิบัติการที่จะเปลี่ยนสมดุลของภูมิภาคนี้ Operation Midnight Hammer และคุณกำลังจะได้เห็นได้ยินมันทั้งหมดที่นี่ ยินดีต้อนรับสู่เงาสงครามใต้เงาจันทร์ กับผมอาลี และช่อง Origin Trail คืนนี้ผมจะพาทุกท่านเจาะลึกหนึ่งในปฏิบัติการทางทหารที่ซับซ้อนที่สุดในศตวรรษนี้ Operation Midnight Hammer ค้อนทุบรัตติกาล ตอนพิเศษ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า เวลาตอนกลางคืน ฐานทัพอากาศไวท์แมนในรัฐมิสซูรี เงาเครื่องบินรบล่องหน B-2 Spirit จำนวน เจ็ด ลำ ทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้า แบบไร้เสียง ไร้วิทยุสื่อสาร เป้าหมาย ฐานนิวเคลียร์ใต้ดินลึกของอิหร่าน ฟอร์ดอร์ นาตานส์ และอิสฟาฮาน ภารกิจนี้มีชื่อว่า Operation Midnight Hammer ค้อนยักษ์ที่ทุบลงในความมืด กำลังหลักและแผนยุทธศาสตร์ B-2 Spirit จำนวน เจ็ด ลำ บินตรงจากอเมริกากว่า สามสิบเจ็ด ชั่วโมง ไม่มีการสื่อสารตลอดทางเพื่อป้องกันการถูกตรวจจับ บรรทุกระเบิดทะลวงบังเกอร์ขนาดยักษ์ GBU ห้าสิบเจ็ด ม็อบ หนักกว่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย กิโลกรัม ออกแบบมาเพื่อเจาะทะลุบังเกอร์ลึกกว่าร้อยเมตร เป้าหมายหลัก ฟอร์โด รับไปเต็มๆ สิบสอง ลูก นาตานส์โดนอีก สอง ลูก นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ที่ระเบิดชนิดนี้ถูกใช้งานจริงบนสนามรบ กำลังเสริมทางอากาศและทะเล ในอากาศ เอฟ สามสิบห้า เอฟ ยี่สิบสอง และ เอฟ เอ สิบแปด พร้อมอาวุธสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด ฮาร์ม รุมปิดปากระบบป้องกันอากาศของอิหร่านอย่างเงียบกริบ เครื่องบินเติมน้ำมัน เค ซี สี่สิบหก และ เค ซี หนึ่งสามห้า คอย support ต่อเนื่องกลางอากาศ ในทะเล เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์โอไฮโอคลาสยิงมิสไซล์ร่อนทอมาฮอคกว่า ยี่สิบสี่ ลูก เข้าใส่ฐานขีปนาวุธในอิสฟาฮานแบบไม่ให้ตั้งตัว สหรัฐไม่ได้มาแค่ลุยเข้าไปตรงๆ แต่พวกเขาส่งฝูง B สอง ลวงอีกชุดหนึ่ง บินไปทางมหาสมุทรแปซิฟิก สร้างสัญญาณเรดาร์ปลอม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ และตบตาระบบเฝ้าระวังของอิหร่านไปอีกฝั่งของโลก ไทม์ไลน์ปฏิบัติการ ยี่สิบห้า นาทีที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีเวลาตะวันออก ระเบิด GBU ห้าสิบเจ็ด ลูกแรกทิ้งลงที่ฟอร์โด สิบแปดนาฬิกาสี่สิบถึง สิบเก้านาฬิกาห้านาที ระเบิดทั้งหมดทยอยตกลงสู่ฟอร์โด และนาทานส์พร้อมๆกับทอมาฮอคระดมยิงใส่อิสฟาฮาน ทั้งหมดจบภายใน ยี่สิบห้า นาที อิหร่านไม่มีโอกาสแม้แต่จะยิงสวนกลับ ระบบป้องกันถูกปิดตายหมดแล้ว ผลลัพธ์ที่ไม่มีเสียงตอบโต้ แต่เสียงระเบิดดังก้องโลก ระเบิด GBU ห้าสิบเจ็ด จำนวน สิบสี่ ลูก ถูกใช้งานครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ระบบป้องกันทางอากาศของอิหร่านไร้ประโยชน์ ตรวจจับอะไรไม่ได้เลย ภาพถ่ายดาวเทียมยืนยัน ฐานฟอร์โดและนาทานส์เสียหายระดับรุนแรง ถึงขั้นระบบล่มสลาย อุปกรณ์ภายในพังยับเยิน ฐานขีปนาวุธในอิสฟาฮาน ถูกทอมาฮอคถล่มจนเหลือแต่เถ้าถ่าน สงครามไซเบอร์ เงาที่ไม่มีใครเห็น ในเงามืดของโลกไซเบอร์ หน่วย ยู เอส Cyber Command ปิดระบบสื่อสาร วิทยุ เรดาร์ และเครือข่ายทหารอิหร่านทั่วประเทศ พร้อมคุ้มกันระบบสื่อสารของฝั่งสหรัฐและพันธมิตร ให้ปลอดภัยจากการโต้กลับทางไซเบอร์ ข้อมูลและเป้าหมายทั้งหมดแม่นยำระดับเซนติเมตร ด้วยการประสานงานจาก เอ็น เอส เอ Space Command และ Strategic Command ถ้าพูดถึงผลกระทบระดับโลกเนี่ย Operation Midnight Hammer คือสัญญาณชัดเจนจากสหรัฐถึงโลกทั้งใบ ว่าพวกเราสามารถโจมตีลึกถึงหัวใจศัตรูได้ทุกเวลา เป็นครั้งแรกที่ระเบิด GBU-57 ถูกใช้งานจริง และอาจจะเปลี่ยนเกมสงครามใต้ดินตลอดกาล เป็นการเสริมหมัดต่อเนื่องจากการโจมตีของอิสราเอลเมื่อ สิบสาม มิถุนายน แต่ระดับของสหรัฐเนี่ยไปไกลกว่าหลายเท่า ความตึงเครียดในตะวันออกกลางระเบิดไปสู่ระดับที่อาจกลายเป็นสงครามนิวเคลียร์ได้ทุกเมื่อ สรุปสุดท้าย Operation Midnight Hammer ไม่ใช่แค่ปฏิบัติการทางทหาร แต่มันคือการส่งสัญญาณว่า ในยุคนี้ไม่มีที่ไหนในโลกที่ซ่อนตัวได้อีกต่อไป และนี่คือ Midnight Hammer ค้อนยักษ์ที่ทุบลงกลางราตรีกาล คำถามคือ แล้วต่อจากนี้โลกเราจะเป็นอย่างไร ขอบคุณที่อยู่กับเราในค่ำคืนนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลับจากสนามรบและเกมการเมืองโลก กดติดตามช่อง Origin Trail ไว้เลยครับ ต่อหน้าเราจะพาคุณเจาะลึกทุกมุมมืดของมนุษย์ยิ่งกว่าเดิม แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ